ค่ะพบกับช่องแม่ออบกุกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดหน้าบ้านแม่คำใสนะคะพ่อฟื้นก็นี่แหละพัฒนาหน้าร้านนะคะ ส่วนคุณแม่ก็มีนะคะชายเล็กนะคะ
ยายก็แหกไม้เลย
วันนี้มานั่งขาย
ซื้ออยู่
หน่อไร่นะคะ ที่บ้านแม่คำใสนะคะ เนี่ย นั่งรอลูกค้ามานี่
ก็อยู่ซื้อมาค่ะ
ของคุณแม่ได้นะคะ เอฟ ซี
หน่อไม้เดียว
อื้อหือนี่นะคะ โอ้โห มีแต่หน่อสวยๆเลยนะ นี่ ของคุณแม่นะเนี่ย มีแต่หน่องามๆค่ะ เดี๋ยวน้องอันก็รอที่นี่แหละนะคะ
น้องมาอันว่าถึงละห้าสิบซื้อมาแบ่งเดียวคนละเก้าห้าบาทมาแกง
เดี๋ยวคุณแม่จะไปธุระต่อ อืม แล้วก็มีฝั่งนี้ก็มีนะคะ มีมาเยอะเลย
ซื้อ
มีป้าแยงนะคะ แล้วก็มีเอ่อ
อันนี้ก็แบ่ง
พี่น้องกกอกนะคะ แม่เจ้ย แม่แตงโมนะคะมา เยอะ เดี๋ยวรอเย็นๆนู่นแหละนะคะ นี่นะคะ โอ้โห
มีทุกมีทุกกับไม่ได้เงินเนาะ
หน่อไม้
เบิ่งสาวเงินมาซื้อมะขาม
นะจะได้แหกหมาแล้วนะแม่เจ้ยบักขาม
ป้ากันไป มากินแกงหน่อไม้กินแกงเห็ดเดี๋ยวก็กลับไปโคกหนองนาค่ะ
นะแม่เจ้ยได้ขายทั้งมะคอแล้วก็มะขามนะคะนี่
ก็ลูกๆหลานๆนี่แหละจะมาเฝ้า
โอ้โห โอ้โหรถมานะดูสิ
นี่นะคะ เราจะไปกรีดยางที่สวนยาง โอ้ ทะเลหมอกแบบ โอ้โห งามนะคะพ่อมาส่องฝั่งนี้ด้วย นี่ตรงนี้นะจะเป็นจุดเด่นนะคะ ที่สวนยางเล็กของเราก็จะมีแบบนี้แหละ แต่ของเราจะติดภูเขาหน่อยขยับไปอีกหน่อยนะพ่อ โอ้โห งามงามงามสวงสวรรค์นะเนี่ย ก็มีทุกฝั่งไปเลยนะ
สามร้อยหกสิบองศา
โอ้ไหลมาหลุดหลุด
ฝั่งนี้งาม
โอ้หมุนจัง
ฮึ
คนถ่ายนี่หมุนรอบทิศเลยเนาะ
เอามาเห็นภูเหล็กไฟแล้วนะ นู่น
ไม่เห็นแล้วมันคือมันบังหมดแล้วมันไหลมา
ช่างก็มาแต่เช้าแล้วนะคะ ส่วนพ่อนิ่มก็จะเอาหญ้านะคะ ไปให้สามสาว ทำเรียบร้อยนะคะนะเขาเรียกว่าอะไรนะลายข้าวหลามตัดบ่ มาเมื่อเช้าก็ทำลายข้าวหลามตัดเสร็จนะคะหนึ่งหนึ่งช่อง โอ้ อันนี้จะทำลายอะไรเนาะ โอ้ค้ำไว้นะคะเนี่ย โอ้ ออกลวดลายแบบสวยงามช่างก็ แน่นมากเลยแหละคราวนี้ นี่นะคะพ่อนิ่มก็หุบหญ้าให้สามสาวนะคะ โอ้โห พ่อนิ่มตัวเล็กนะชอบแล้วเนาะเชือกนะเนาะเอาเชือกไปผ่านตัวน่ะ ของแม่เขาน่ะ
มันนอนเที่ยวหรอมั้ง
ปลดให้หน่อยมันกี่รอบน่ะ แล้วก็มีเชือกแดงด้วยนะ เชือกแดงคือเชือกอะไร อือหือ เต็มรางแล้วนี่ กินลูกกิน วันนี้แม่ไปเกี่ยวแต่เช้า ฮุบใส่ให้หมดเลยบอกพ่อหรือว่าเอาไว้สองสองรอบ ให้หมดทีเดียวเลยเนาะ อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย มังมี สีสุก ลุงเรืองนี่ไง แม่ลุงเรือง พยักหัวเลย <laughs> พยักหัวเลยดีค่ะดีค่ะ ตอนเย็นค่อยออกเดินนะ ตอนนี้ กินหญ้าสดไปก่อน นี่โอ้ย หญ้าเยอะเหลือเกิน มีหนามด้วยเดี๋ยวให้พ่อเก็บออก เก็บอะไรออกพ่อ เก็บหนามบ่ อ๋อเขาก็เลือกกินนะ โอ้โห ตัวเล็กขั้นกลาง โอ้คำใหญ่มากเลย ลายเครื่องหมายบวกบ่ เออ ออกแบบสุดยอดนะคะช่างนี่ก็ ข้างบนลายข้าวหลามตัดข้างล่างนะคะก็อีกลายหนึ่ง
นี่นะคะพ่อนิ่มทำไม้ค้ำกล้วยค้ำยังไงเนี่ย
เออ มันหนักอันนั้นนะคานมันนะครับ
ไหนดูสิ
อยู่แล้ว
ยอดละพ่อ
เออ
นี่
ปุ๋ยก็เต็ม
กี่ปีมันถึงจะเป็นน่ะ นี่อันนี้เราก็ใส่นะคะเปลือกหน่อไม้ ปุ๋ยพืชสด โอ้สวยนะคะเนี่ย ขนาดแดดไม่ออกถ้าแดดออกในโหเหลืองงามมากนะคะ เออพอแล้วพ่อพอละเดี๋ยวไปไปทำแบบไอ้นั่นนะไปตีมาก่อน ให้มันเป็นสองข้างนะเครื่องหมายอะไรน่ะ มันมันจะทุบตรงไอ้มันจะหักตรงนั่นแหละตรงไม้เราค้ำนะ ถ้ามันหนักลงหนักลงเดี๋ยวดูอีกที นี่ค่ะพาชมบรรยากาศสายๆแล้วล่ะนะคะตอนนี้ นี่พ่อนิ่มก็ตัดเรียบร้อยนะคะ ตัดแล้วสวยเลย อันนี้หัวใจนะคะ อันนี้ก็เป็นนกยูงนะคะ ส่วนอันนู้นนะคะก็เป็นกวางคู่นั่นเองนะคะถัดไปก็จะเป็น หงส์นะคะสุดท้ายก็จะเป็นหัวใจนะคะ นี่ ช่างก็วัดระดับ
เจ้าได้ง่ายมันเต็กป่าต้องพับ
<laughs>
เจ้าได้ง่ายมันเต็กป่าต้องพับหัวควาย ได้ง่ายให้มันกินมือมือละโลมือละโล
อืม นี่นะคะ
เจ้าเมื่อยเอ๊ะเฮาซักนี่ล่ะ
เอฟซีสำหรับ คลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะรอดูนะคะตอนที่ใส่ลูกบันไดนะคะว่าจะสวยขนาดไหน เพื่อนทำเสร็จก็จะทาสีก่อนทาสีแล้วก็จะใส่ ลูกบันไดนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ